เรื่องราวที่เราจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับไม่ใช่เรื่องราวของตัวบุคคลแต่เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนที่มีอิทธิพลในโลกมืดกับเส้นทางของพวกเขาที่ต้องสังเวยทั้งเลือดเนื้อชีวิตของคนไปมากมายกับเรื่องราวของแก๊งยากุซ่าที่มีประวัติยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีสมาชิกของแก๊งและแก๊งในเครือเนี่ยมีจำนวนมากกว่า เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย คน Yamaguchi Gumi แก๊งยากุซ่าแห่งแดนอาทิตย์อุทัย สวัสดีครับผมปืนจาก BeSider นะครับต้องบอกว่าปกติเนี่ยเราจะเล่าเรื่องราวของบุคคลเนาะเป็นคนๆไปแต่ว่า อี พี นี้ครับบอกเลยว่าอันนี้เรามาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะแล้วยิ่งเขามีประวัติยาวนานนะครับแน่นอนเลยว่ามีชื่อตัวละครเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องจากมุมมองของบุคคลภายนอกเป็นหลักนะครับผมไม่ได้มีตัวละครไหนเป็นตัวละครหลัก แล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่จะมาเริ่มฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับช่วงนี้บอกเลยว่ายอดวิวถึงขั้นวิกฤตแล้วครับผมช่วยกันหน่อยนะครับอ่ะโอเคเมื่อพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับแก๊งยามากุจิหรือว่ายามากุจิกุมิก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หรือว่าปีที่สี่ของยุคไทโชโดยชายที่ชื่อว่ายามากุจิฮารุคิชิซึ่งขณะนั้นครับเขาได้เป็นสมาชิกแก๊งโอชิมะกุมิอยู่โดยหลังจากที่เขาอยู่ที่แก๊งโอชิมะมาเป็นระยะเวลาสักพักครับเขาก็ทำการก่อตั้งแก๊งของตัวเองนะครับชื่อว่าแก๊งยามากุจิขึ้นมานี่แหละโดยแก๊งนี้ครับก็ยังอยู่ใต้อานัตของแก๊งโอชิมะอยู่ ซึ่งสถานที่ก่อตั้งแก๊งเนี่ยครับก่อตั้งที่เมืองโกเบจังหวัดเฮียวโงะแล้วก็ยังคงก่อตั้งรากฐานอยู่ที่เมืองนั้นจวบจนปัจจุบันวันนี้นะครับโดยสิบปีต่อมาครับยามากุจิฮารุคิชิครับเขาได้ส่งต่ออำนาจผู้นำแก๊งหรือว่าบอสนะครับให้กับลูกชายคนโตอย่างยามากุจิโนโบรุครับซึ่งรุ่นที่สองเนี่ยครับผมก็เรียกได้ว่าเขาได้ทำการขยายอิทธิพลของแก๊งนะครับเข้าสู่วงการต่างๆรวมไปถึงวงการบันเทิงครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยตัวแก๊งเองเนี่ยมีหน้าที่แค่การดูแลท่าเรือดูแลบ่อนการพนันแล้วเก็บค่าคุ้มครองจากร้านค้าเร่ต่างๆตามริมถนนเนาะซึ่งต้องเรียกว่าสิ่งนี้ครับได้ทำให้ตัวของแก๊งเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมและนั่นเองครับทำให้รุ่นของโนบุรุนั่นเอง แก๊งยามากุจิเริ่มมีความขัดแย้งกับแก๊งโอชิมะครับ เนื่องจากว่าการขยายอำนาจของธุรกิจเนาะ มันทำให้มีการกระทบกระทั่งกันและสุดท้ายครับ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ในการเปิดตลาดขายสินค้ากลางเมืองโกเบ และสุดท้ายครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แก๊งยามากุจิก็ทำการแยกตัวออกมาเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงกับแก๊งโอชิมะอีกต่อไปครับ กาลเวลาผันผ่านมานะครับ อย่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โนโบรุบอสรุ่นที่สองของ Yamaguchi Gumi ครับ มีเหตุกระทบกระทั่งกับแก๊งคู่อริอย่างทาโกโทระครับ และตัวของเขานั้นครับถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าตัวเขาเองจะประคับประคองอาการมาได้เป็นระยะเวลายาวนานกว่า สอง ปีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตลง ซึ่งนั่นครับทำให้แก๊งยามากุจินะครับอยู่ในสภาวะไร้ผู้นำเป็นระยะเวลายาวนานกว่า สี่ ปี สุดท้ายครับกลุ่มผู้อาวุโสของแก๊งเนี่ยก็ได้มีการคัดเลือกนะครับ และเขาได้คัดเลือกทาโอกะคาซุโอะสมาชิกแก๊งที่ไม่ได้มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกับสกุลยามากุจิเนี่ยขึ้นมาเป็นเรียกว่าผู้นำรุ่นที่สามครับ โดยนับตั้งแต่นั้นครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทาโอกะครับได้ดำเนินการปฏิบัติการรุกรานทั่วประเทศ หรือว่าง่ายๆครับตัวเขานั้นได้แผ่ขยายอำนาจขยายอิทธิพลไปยังส่วนต่างๆของประเทศญี่ปุ่น เกิดความขัดแย้งนะครับผมแล้วก็เกิดสงครามกับแก๊งจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นแก๊งมัตสึชิมะ แก๊งเมยุไค แก๊งโทโตริ หรือว่าโอ้โหเรียกว่าใส่หมดไม่สนลูกใครหลายแก๊งเลยนะครับ เขานั้นครับได้ทำสงครามกับแก๊งต่างๆ ผนวกรวมอำนาจทำลายแก๊งคู่อรินะครับ นั่นจึงทำให้แก๊งยามากุจินะครับขยายอำนาจได้อย่างรวดเร็ว จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ แก๊งยามากุจิได้ทำสงครามโอซาก้าปะทะกับแก๊งมัตสึดะรุ่นที่สอง และสงครามในครั้งนี้ครับได้ให้รางวัลกับแก๊งยามากุจิ นั่นคือการที่ทำให้แก๊งนี้กลายเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และทาโอกะถูกขนานนามว่าเป็นผู้นำยากุซ่าของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยครับ และช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นอีกครั้งครับ เมื่อทาโอกะเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ขณะที่ทายาทที่ถูกกำหนดมาแล้วนะครับ ว่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งคนต่อไปอย่างยามาโมโตะเคนอิจิ ก็ดันมาเสียชีวิตด้วยอาการป่วยครับ นั่นจึงทำให้ภรรยาของคุณทาโอกะเนี่ยต้องดำรงตำแหน่งรักษาการหัวหน้าไปก่อน จนกระทั่งสุดท้ายครับ สภาผู้อาวุโสของแก๊งก็ได้มีมติเลือกคุณทาเกนากะมาซาฮิสะนะครับ จากแก๊งย่อยเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นที่สี่ของ Yamaguchi Gumi ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ ทาเกนากะครับเขาเป็นคนที่มีบุคลิกอดทน ไม่ใส่ใจไม่สนใจเรื่องความฟุ่มเฟือย ไม่ชอบออกไปไหน ถึงขนาดที่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาจะไม่ออกจากสำนักงานเลยชอบเล่นหมากรุกญี่ปุ่นนะครับเขามีผู้หญิงหลายคนครับแต่ไม่เคยรับใครเป็นภรรยาเลยโดยเขาบอกว่าการมีลูกนั้นจะทำให้เขาผูกพันกับโลกใบนี้ยากุซ่าไม่ต้องการภรรยาหรือลูกอย่างไรก็ตามครับการที่ทาเกนากะได้รับเลือกมาเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับผมเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีพื้นเพมาจากกลุ่มย่อยเนี่ยมันทำให้สมาชิกแก๊งบางกลุ่มไม่พอใจครับโดยเฉพาะคนจากแก๊งย่อยนะครับอย่างยามาฮิโร่หรือว่าคาโมตะนะครับผมจึงทำให้สองแก๊งนี้ครับแยกออกมาจากยามากุจิครับแล้วก็ก่อตั้งแก๊งที่ชื่อว่าอิชิวะขึ้นมาและทำสงครามกับแก๊งยามากุจิโดยตรงเลยจึงทำให้เกิดสงครามความขัดแย้งที่ชื่อว่ายามะอิชิโดยยามะนั้นมาจากยามากุจิและอิชิมาจากอิชิวะครับ ทาเกนากะบอสรุ่นที่สี่ในเวลานั้นครับเขาเรียกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบมีบอดี้การ์ดติดตัวโดยบอกว่าถ้าคนจะตายอ่ะเขาก็ตายไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้าคุณกินอาหารเยอะๆและโชคไม่ดีคุณก็อาจจะตายได้ นั่นคือคำพูดของเขาแล้วครับและผลพวงของ ความคิดนั้นหรือว่าคำพูดของเขานั้นก็ทำให้เขานั้นถูกลอบสังหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ สี่ ปีหลังจากการตายของทาเนนากะนะครับความขัดแย้งยามาอิชิก็ได้สิ้นสุดลงครับและตัวแก๊งยามากุจิก็ได้แต่งตั้งวาตานาเบะโยชิโนรินะครับขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นที่ห้าซึ่งยุคนี้นะครับผมตัวของเขาเองหรือตัวของผู้นำรุ่นที่ห้าเนี่ยเขามักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือการปะทะกับตำรวจครับ ในทางกลับกันเขานั้นส่งเสริมการขยายอิทธิพลแบบใช้เหตุผลมากกว่าใช้กำลัง โดยตรงนี้นะครับเขาได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทายาทรุ่นถัดไปอย่างทาคุมิมาซารุครับซึ่งหลายๆคนมองกันว่าในทางปฏิบัตินั้นทาคุมินั้นมีอำนาจมากกว่าวาตานาเบะซะอีกนะครับซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับทาคุมินั้นถูกลอบสังหารนั่นจึงทำให้แก๊งยามากุจิไร้ผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำครับและสุดท้ายในปี สองพันห้า วาตานาเบะครับประกาศลงจากตำแหน่งผู้นำแก๊งครับพร้อมกันนั้นครับผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้ปรึกษากันครับแล้วก็ได้ตัดสินใจเลือกซึคาสะชิโนบุขึ้นมาเป็นผู้นำคนที่หก ซึ่งภายใต้การนำของซึคาสะนะครับแก๊งยามากุจิก็กลับมามีอิทธิพลอีกครั้งต้องบอกว่ายุคของซึคาสะชิโนบุที่เขานั้นเป็นผู้นำของแก๊งนะครับผมได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายจากการขยายอำนาจของเขาครับทั้งการสังหารนายกเทศมนตรีเมืองนางาซากิอิโชอิโตะโดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันเจ็ด ครับระหว่างที่ตัวของคุณอิโตะกำลังหาเสียงอยู่นั้นเขาถูกเทสึยะชิโร่หัวหน้าแก๊งซุยชินไกที่เป็นแก๊งในสังกัดของ Yamaguchi Gumi เข้าไปที่ข้างหลังแล้วยิงในระยะเผาขนสองนัดจนกระทั่งเสียชีวิตครับว่ากันว่าสาเหตุการสังหารในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นจากการที่นายเทสึยะชิโร่ครับมีความแค้นกับทางตัวจังหวัดจากการที่ทางตัวรัฐบาลเมืองเนี่ยปฏิเสธสัญญาว่าจ้างบริษัทก่อสร้างของแก๊งซุยชินไกครับ ซ้ำร้ายครับผมยังมีเรื่องที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยได้ทำการปฏิเสธการจ่ายเงินชดเชยค่าสินไหมซ่อมรถของคุณเทสึยะชิโร่จากการที่เขานั้นขับตกหลุมที่ทางจังหวัดเนี่ยขุดก่อสร้างไว้เรียกว่าทั้งเสียโอกาสในการสร้างรายได้แล้วต้องมาเสียหน้าอีกนะครับนั่นจึงอาจจะเป็นมูลเหตุจูงใจที่ทำให้เทสึยะชิโร่ก่อคดีนี้ก็เป็นได้ครับหรือแม้กระทั่งคดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือว่าปีที่แล้วนี่เองที่ว่าได้มีการพบชิ้นส่วนมนุษย์นะครับกระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับโดยการสังหารในครั้งนี้นะครับมีผู้ก่อคดีคือคาโตมาคุยะและซูซูกิฮิโรโตะโดยว่ากันว่าเขาทั้งสองคนนี้ครับเป็นสมาชิกแก๊งยามากุจิกลับมาที่กรอบเวลาที่ช่วงซึคาสะชิโนบุนั้นปกครองแก๊งกันดีกว่าครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของแก๊งยามากุจิเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า ครับเมื่อแก๊งยามาเกนแก๊งทาคุมิแก๊งเคียวยูได้ทำการประกาศแยกตัวออกจากแก๊งยามากุจิและก่อตั้งแก๊งใหม่ที่ชื่อว่าแก๊งโกเบยามากุจิเรียกได้ว่าหยามหน้ากันสุดๆครับนั่นเป็นการแบ่งครั้งใหญ่ของแก๊งในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้ครับและทั้งสองฝ่ายครับก็ดำเนินความขัดแย้งรุนแรงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งทางการเนี่ยหมายหัวแก๊งเหล่านี้ไว้เลยแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แก๊งยามาเทนครับก็กลับเข้ามาร่วมกับแก๊งยามากุจิอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้นะครับไม่รู้ว่าด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเพราะอะไรครับสมาชิกแก๊งยามากุจิเนี่ยก็ลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่องครับว่ากันเป็นตัวเลขเนาะตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จำนวนของสมาชิกแก๊งในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบสอง ครับเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย คน จากนั้นครับในปี สองพันสิบสี่ ครับลดลงเหลือเพียงแค่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย คน และปลายปี สองพันยี่สิบสาม ครับมีสมาชิกแก๊งที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่นะครับเพียงแค่ สามพันห้าร้อย คนเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามครับ Yamaguchi Gumi ก็ยังคงเป็นแก๊งยากุซ่าที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกลุ่มหนึ่งซึ่งเงินที่พวกเขาทำได้นั้นมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี รายได้ของพวกเขานั้นมาจากการขู่กรรโชกการพนัน การค้าประเวณีการค้าอาวุธค้ายาเสพติดค้าอสังหาริมทรัพย์และรับสินบนครับจากการก่อสร้างหรือแม้กระทั่งสื่อลามกในอินเทอร์เน็ตของประเทศญี่ปุ่นก็มีพวกเขานั้นอยู่เบื้องหลังในหลายๆที่เช่นเดียวกันและนี่ก็คือเรื่องราวของ Yamaguchi Gumi แก๊งยากุซ่าที่มีขนาดมีอิทธิพลใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นดำเนินการมายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับสามารถที่จะแชร์สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ต้องบอกว่ามีชื่อตัวละครค่อนข้างเยอะเนาะอาจจะทำให้หลายๆคนนะครับงงสับสนหรือถ้าผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวนะครับมันสำคัญกับ ตัวผมมากๆนะครับผมเป็นกำลังใจต่อการทำวิดีโอทำคลิปเป็นอย่างมาก ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เรียกว่าอยู่ดูกันมาจนถึงตรงนี้เนาะขอบคุณจากใจครับและสุดท้ายจริงๆครับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวของใครสามารถติดตามได้ที่นี่ BeSider สำหรับวันนี้สวัสดีครับ